ฉันจะไม่ยอมให้แกสมบัติฉันไปหรอก
แต่เฮียคุยกับคนอื่นมาเร็วนะทุกคนบอกว่าเหมาะสม
งั้นหนูขอไม่รับไว้ดีกว่าค่ะ
แกมันต้องโดน
สวัสดีค่ะ ตบหนูทำไมอะคะ
ทำไมมันอย่างเงี้ยฮะ
คุณพี่คะเดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ มันนี่เลยนะ หน้ามันจริงๆ
ไม่ไป ไม่ไป
Innisfree มาทนภูเขาไฟ Innisfree ขจัดความมันและขี้ใคร Innisfree มาทนภูเขาไฟ Innisfree ขจัดความมันและขี้ใคร
มาแล้วค่ะคุณพี่ ตอบมาเลยค่ะ
แกไปใช้อะไรมา แนะนำฉันหน่อยสิ
อ๋อ อยู่ให้ใช้ตัวนี้ค่ะ
พาฉันไปซื้อเลยสิ
ได้ค่ะคุณพี่ไปค่ะ
Innisfree มาทนภูเขาไฟ Innisfree ขจัดความมันและขี้ใคร